อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็ เป็นการมาพูดถึงเรื่อง นะเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์นะครับ นี่คือเป็น vivo วาย สิบเอ็ด นะครับ เพราะว่า หน้าจอมัน ของลูกนะแตกราวเละเทะหมดใช้ไม่ได้ ผมก็เลย ไปถามที่ร้านเนาะเปลี่ยนหน้าจอรุ่นนี้ มันแพงมากทุกคน พันกว่าบาทเลยนะ นี่ผมก็เลยดูจาก Shopee เนาะรุ่นนี้มันขายอยู่ที่สองร้อย เก้าสิบนะ เนี่ยเพิ่งถึงมาเมื่อกี้เนี่ย สองร้อยเก้าสิบ บาท รวมค่าส่งก็ สามร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะทุกคน แล้วผมมาใส่แล้ว มันใช้ได้นะทุกคน นี่เห็นปะ ใส่ง่ายทุกคน มันให้อุปกรณ์มาครบเลยนะ นี่ก็จะเป็นกาวที่ติดก่อนที่จะ ติดหน้านี่นะ แล้วก็นี่ก็เป็นไขควง แล้วก็ตัวงัด อะไรต่างๆนะทุกคน ก็ถือว่าโอเคนะทุกคนเนี่ย มีอะไรนะ ติดฟิล์มกัน กันกระแทกปะเออ กันนะเนาะ ก็ถือว่าโอเคทุกคน ราคา สามร้อย กว่าบาทนะ รวมค่าส่งแล้ว ผมมาประกอบแล้วมันใช้ได้จริงๆทุกคน นี่คือว่าเยี่ยมเลยนะ นี่ไม่ต้องไปที่ร้านเป็นพันกว่าบาทนะ นี่คือ สามร้อย กว่าบาทก็ใช้ได้แล้ว นะ เห็นป่ะทุกคน เด้งขึ้นมา ใช้ได้ทุกคนนะ เลื่อนไหลดีนะ เห็นป่ะ ถือว่าโอเคทุกคนคุณภาพนะ แต่จริงๆนะโทรศัพท์ก็แบบตอน ตอน ตอนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนมันเละเทะเลยนะ มันแตก ดูไม่ได้เลยอะทุกคน เห็นป่ะ เนี่ยในกล้องเนี่ยเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ เห็นไหม หมดสภาพเลย นะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะทุกคน โอเค ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ อาทิตย์หน้าเดี๋ยว ไปเที่ยวแล้วกันนะ เดี๋ยวไปเที่ยวที่ไหนก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วก็ รอติดตามชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ การเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์ vivo วาย สิบเอ็ด ก็ ขอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ